ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องของเรา ที่นี่เรานำเสนอความรู้ด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์ ช่วยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และใช้ชีวิตอย่างสบายใจในทุกวัน ปลดความกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล ความจริงที่คุณควรรู้หลายคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ มักได้ยินกันมานานว่าการกินไข่มากจะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูง และอาจนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือด ความกังวลนี้อยู่กับเรามาหลายสิบปี แต่ความจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้นเลย จากงานวิจัยสมัยใหม่ โดยเฉพาะการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในช่วงกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา พบว่าความกลัวนี้ไม่มีพื้นฐานที่ชัดเจนอีกต่อไป ในความเป็นจริง คอเลสเตอรอลส่วนใหญ่ในร่างกายไม่ได้มาจากอาหาร แต่เป็นสิ่งที่ตับสร้างขึ้นเอง เมื่อเรากินไข่อย่างสม่ำเสมอ ตับจะปรับตัวโดยลดการผลิตคอเลสเตอรอลลง ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดยังคงอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย นอกจากนี้ งานวิจัยยังพบว่าไข่ช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือ เอช ดี แอล และทำให้คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล มีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่เกาะผนังหลอดเลือด และเป็นอันตรายน้อยกว่าชนิดเล็กที่น่ากังวล ไม่เพียงเท่านั้น ไข่ยังช่วยปรับค่าทริกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงโรคหัวใจ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยได้ยินมาก่อน สรุปแล้วการกินไข่ไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่หลายคนเคยเชื่อ แต่ยังให้ประโยชน์ต่อหัวใจ หากรู้จักกินอย่างเหมาะสม ดังนั้นหากคุณยังรู้สึกกังวลทุกครั้งที่หยิบไข่มากิน ขอให้สบายใจได้ว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วว่าไข่เป็นอาหารที่มีคุณค่าและปลอดภัย โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ เมื่อกินอย่างพอดี และควบคู่กับการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ สอง ไข่แหล่งโปรตีนคุณภาพสูงและดูดซึมง่ายสำหรับผู้สูงอายุ เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนและวัยสูงอายุ ความต้องการโปรตีนที่มีคุณภาพสูงจะยิ่งสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ ดูแลกระดูกและข้อ รวมถึงเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน หลายคนเลือกกินเนื้อสัตว์ ปลาหรือไก่เพื่อเสริมโปรตีน แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่โดดเด่นกว่า เพราะร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เกือบทั้งหมด โปรตีนจากเนื้อวัว ร่างกายเนี่ยใช้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเนื้อไก่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่โปรตีนจากไข่เนี่ยถือว่าเกือบสมบูรณ์แบบคือใช้ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าโปรตีนทุกกรัมจากไข่เนี่ยถูกนำไปใช้เลี้ยงเซลล์ ซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายหรือหลังเจ็บป่วยได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่พิเศษมากคือไข่ไม่ได้เป็นเพียงอาหารธรรมดา แต่เป็นเหมือนต้นกำเนิดของชีวิต ที่มีสารอาหารครบถ้วนสำหรับการสร้างสิ่งมีชีวิตจากเซลล์เดียว ด้วยเหตุนี้ไข่จึงมีคุณค่าทางชีวภาพสูงที่สุดในธรรมชาติ ซึ่งนักโภชนาการและงานวิจัยนานาชาติยืนยันมานานแล้วนะฮะ สำหรับผู้สูงอายุที่มักเผชิญกับปัญหากล้ามเนื้อ ลด อ่อนเพลีย หรือฟื้นตัวช้า หลังการเดิน ทำงานเบา หรือออกกำลังกาย การเสริมโปรตีนจากไข่จึงเป็นวิธีที่อ่อนโยนและได้ผลดี ไข่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ เสริมความแข็งแรงของกระดูก บำรุงผิว ผม และเล็บ รวมถึงช่วยสร้างเอนไซม์และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกายในแต่ละวัน ดังนั้นการกินไข่อย่างสม่ำเสมอจึงเป็นทางเลือกที่ง่าย ประหยัดและให้ผลดีในระยะยาว โดยเฉพาะในช่วงวัยที่เราควรดูแลร่างกายเป็นพิเศษ สามอ ไข่แดง แหล่งพลังงานที่มั่นคงตลอดวัน เมื่อพูดถึงไข่หลายคนมักสนใจเฉพาะไข่ขาว แต่ลืมไปว่าไข่แดงคือหัวใจของคุณค่าทางอาหาร เป็นแหล่งไขมันธรรมชาติที่ดี ซึ่งผู้สูงอายุจำเป็นต้องใช้เพื่อรักษาพลังงานให้คงที่ตลอดวัน ต่างจากอาหารเนื้อไม่ติด มันที่ให้โปรตีนอย่างเดียว และเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ยาก ไข่ที่มีไข่แดงให้ทั้งโปรตีนและไขมันดี ทำให้ร่างกายใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่รู้สึกอ่อนล้าหรือหมดแรงง่าย ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการระบุว่าพลังงานจากไข่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทันที นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่กินไข่เป็นมื้อเช้ามักอิ่มนาน รู้สึกสดชื่น และไม่เหนื่อยระหว่างวัน เมื่อเทียบกับอาหารเช้าแบบเดิม เช่น ขนมปัง ซีเรียล หรือข้าวเหนียว ที่อาจทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นเร็ว และลดลงเร็ว ส่งผลให้รู้สึกเพลีย ไข่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และช่วยให้สมองปลอดโปร่งได้นานกว่า โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มักรู้สึกหมดแรงในช่วงบ่าย การกินไข่ในมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันอาจเป็นเคล็ดลับเล็กๆที่ช่วยรักษาพลังและความกระปรี้กระเปร่าได้ โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลัง นอกจากนี้ ไขมันดีจากไข่แดงยังช่วยในการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามิน A D E และ K ซึ่งสำคัญต่อกระดูก สายตา ภูมิคุ้มกัน และผิวพรรณ ดังนั้นแทนที่จะกลัวไขมันในไข่แดง ผู้สูงอายุควรมองไข่เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่ปลอดภัย และช่วยดูแลสุขภาพโดยรวมได้ในทุกวัน สี่ ไข่ขาวเกราะป้องกันตามธรรมชาติและแหล่งต้านเชื้อที่ยอดเยี่ยม นอกจากไข่แดงที่อุดมไปด้วยสารอาหารแล้ว ไข่ขาวก็มีคุณค่าเฉพาะตัวที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ โดยเฉพาะต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ ไข่ขาวไม่ได้เป็นแค่โปรตีนบริสุทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นชั้นป้องกันตามธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เพื่อช่วยปกป้องไข่จากเชื้อโรคในสิ่งแวดล้อม ตลอดช่วงการเจริญเติบโต และเมื่อเรากินเข้าไป ร่างกายของเราก็ได้รับประโยชน์จากกลไกป้องกันนี้เช่นกัน ในไข่ขาวมีโปรตีนหลายชนิดที่มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียอย่างชัดเจน สามารถช่วยทำลายหรือทำให้เชื้อโรคอ่อนแอแหลง เอนไซม์บางชนิดในไข่ขาวสามารถรบกวนผนังเซลล์ของแบคทีเรียทำให้เชื้อไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ นอกจากนี้ยังมีสารพิเศษที่ช่วยดึงเอาแร่ธาตุและสารอาหารที่แบคทีเรียต้องใช้ไป ทำให้เชื้อไม่สามารถเติบโตต่อได้ นี่คือรูปแบบของภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติที่ละเอียดอ่อนและน่าทึ่ง ซึ่งไข่มอบให้เรา สิ่งหนึ่งที่หลายคนเคยกังวลคือการกินไข่ขาวดิบอาจทำให้ขาดไบโอติน ซึ่งเป็นวิตามินกลุ่ม บี ที่สำคัญต่อผิว ผม และระบบประสาท ความจริงแล้วปัญหานี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อกินไข่ขาวดิบในปริมาณมากทุกวันเท่านั้น และเมื่อไข่ถูกปรุงให้สุก สารที่ขัดขวางการดูดซึมไบโอตินจะถูกทำลายไปหมดสิ้น ไม่ก่อให้เกิดอันตรายอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อกินไข่ที่ปรุงสุกอย่างเหมาะสม ก็สามารถสบายใจได้โดยไม่ต้องกลัวการขาดวิตามินสำหรับผู้สูงอายุ การมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงคือรากฐานของการป้องกันโรคภัย โดยเฉพาะในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอแรง การกินไข่ที่ปรุงสุกครบทั้งไข่ขาวและไข่แดง จึงเป็นทางเลือกที่เรียบง่ายแต่ได้ผลดี ช่วยทางเสริมสารอาหารและเพิ่มพลังการป้องกันจากภายในให้กับร่างกายในทุกวัน หาลิวซีน กุญแจสำคัญในการรักษากล้ามเนื้อและสุขภาพยามสูงวัย หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผู้สูงอายุยังคงแข็งแรงเคลื่อนไหวได้ดี และใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ คือมาวนกล้ามเนื้อของร่างกาย แต่หลังอายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อไปอย่างช้าๆ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว กระบวนการนี้ส่งผลอย่างมากต่อแรงกำลัง การเดินเหิน และความเร็วในการฟื้นตัว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกอ่อนแรง เดินลำบากหรือเหนื่อยง่าย แม้ทำกิจกรรมเล็กน้อยเนี่ยโชคดีที่ไข่ โดยเฉพาะกรดอะมิโนเนี่ยที่ชื่อว่าลิวซีนเนี่ยสามารถช่วยชะลอและแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างชัดเจน ลิวซีนไม่ได้เป็นเพียงส่วนประกอบของกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ชีวภาพ เมื่อร่างกายได้รับลิวซีนเพียงพอจะเป็นสัญญาณให้เริ่มกระบวนการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ หากขาดสัญญาณนี้ ต่อให้กินโปรตีนมากกล้ามเนื้อก็อาจไม่ฟื้นตัวได้ดี ไข่ถือเป็นหนึ่งในอาหารธรรมชาติที่มีลิวซีนสูงมาก สูงกว่าหลายชนิดของเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์นมทั่วไป สำหรับผู้ที่เดินออกกำลังกายเป็นประจำ ทำโยคะเบาๆ หรือออกกำลังเพื่อคงความแข็งแรง การกินไข่วันละสี่ฟอง จะช่วยให้ร่างกายได้รับลิวซีนอย่างสม่ำเสมอ ช่วยปกป้องมวลกล้ามเนื้อฟื้นตัวได้เร็วหลังการเคลื่อนไหว และทำให้ร่างกายยังคงกระฉับกระเฉง แม้ในวันที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ไข่ก็ยังช่วยรักษากล้ามเนื้อที่มีอยู่ ซึ่งสำคัญมากในการป้องกันการหกล้ม อาการปวดข้อและปัญหาการทรงตัวในวัยชรา ยิ่งไปกว่านั้นกล้ามเนื้อไม่ได้มีหน้าที่แค่ช่วยให้เดินได้สะดวก แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมน้ำตาลในเลือด การเผาผลาญพลังงานและการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย กล่าวได้ว่ายิ่งรักษากล้ามเนื้อได้ดีเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งแข็งแรง สดใส และใช้ชีวิตได้อย่างอิสระนานขึ้น และเพียงแค่กินไข่ไม่กี่ฟองต่อวัน ซึ่งเป็นอาหารใกล้ตัวทำง่ายและไม่แพง คุณก็สามารถดูแลตัวเองจากการเสื่อมของกล้ามเนื้อที่มากับวัยได้แล้วหกเนี่ยครับไข่กับบทบาทเงียบๆในการดูแลสมองการล้างพิษและการปกป้องตับ เมื่ออายุมากขึ้น หลายคนเริ่มมีอาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง ความจำลดลงเนาะสมาธิสั้น อารมณ์แปรปรวน หรือรู้สึกว่าศีรษะไม่ปลอดโปร่ง หลายคนคิดว่านี่คือเรื่องธรรมดาของวัย แต่ในความเป็นจริง ส่วนหนึ่งเกิดจากความผิดปกติของกระบวนการสำคัญในร่างกาย ที่เรียกว่าเมทิเลชันซึ่งเป็นกระบวนการดูแลและซ่อมแซมร่างกายอย่างรอบด้าน และไข่ก็เป็นอาหารที่ช่วยสนับสนุนกระบวนการนี้ได้อย่างดีเยี่ยม เมทิเลชันคือชุดปฏิกิริยาภายในเซลล์ที่ช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ กำจัดสารพิษ ฮอร์โมนส่วนเกิน และช่วยสร้างสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำและอารมณ์ สิ่งที่น่าสนใจคือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่มีลักษณะทางพันธุกรรม ที่ทำให้กระบวนการนี้ทำงานได้ช้าลง แต่ส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ตัว สารอาหาร สาม ชนิดที่ช่วยกระตุ้นเมทิเลชันได้ดีที่สุด คือโคลีน วิตามิน บี สิบสอง จากธรรมชาติ และโฟเลต ซึ่งทั้งหมดนี้มีอยู่ในไข่และอยู่ในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย เมื่อกินไข่อย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะได้รับสารเหล่านี้เพียงพอ ทำให้กระบวนการเมทิเลชันทำงานได้ราบรื่น ส่งผลให้ความจำดีขึ้น สมองปลอดโปร่ง อารมณ์ดี ลดการอักเสบ และช่วยให้ตับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับผู้สูงอายุเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ตับที่แข็งแรงช่วยกรองสารพิษ และปกป้องระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมด สมองที่แจ่มใสช่วยให้ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ และมีความสุขในทุกวัน ดังนั้นการเพิ่มไข่ไม่กี่ฟองเข้าไปในเมนูประจำวัน ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมอาหารธรรมดา แต่เป็นการช่วยสนับสนุนการซ่อมแซม การล้างพิษ และการฟื้นฟูร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน นี่คือของขวัญเงียบๆที่ไข่มอบให้เรา และยิ่งมีคุณค่าเป็นพิเศษเมื่อก้าวเข้าสู่วัยทองของชีวิต เจ็ด ไข่แดงคู่แว่นกรองตามธรรมชาติ ปกป้องดวงตาให้สดใส มองเห็นชัดเจน สายตาเป็นหนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน เมื่อเวลาผ่านไปผู้สูงอายุหลายคนมักบ่นว่ามองเห็นไม่ชัดในที่แสงน้อย แสบตาเวลาออกแดด หรือรู้สึกเมื่อยตาเร็ว เมื่อดูโทรศัพท์ โทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์ แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าในไข่แดงมีสารอาหารพิเศษ สอง ชนิดที่ช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือลูทีนและซีแซนทีน สารทั้งสองชนิดนี้ทำหน้าที่เหมือนแว่นกรองแสงตามธรรมชาติ สะสมอยู่มากที่จอประสาทตา ซึ่งเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดของดวงตา และมีหน้าที่รับแสงส่งสัญญาณไปยังสมอง ลูทีนและซีแซนทีน ช่วยดูดซับแสงสีฟ้าจากหน้าจอและรังสีจากแสงแดด ช่วยปกป้อง เซลล์ตาจากความเสียหายที่เกิดจากการเสื่อมตามวัย สิ่งที่น่ายินดีคือร่างกายของเราไม่สามารถสร้างสารอาหารสองชนิดนี้ได้เอง จึงจำเป็นต้องได้รับจากอาหาร และไข่โดยเฉพาะไข่แดง ถือเป็นแหล่งธรรมชาติที่ดีที่สุด และดูดซึมได้ง่ายที่สุดเมื่อกินอย่างสม่ำเสมอ หลายคนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เช่น ไม่แสบตาเวลาออกกลางแจ้ง มองเห็นชัดขึ้นตอนขับรถกลางคืน และลดอาการล้าตาเมื่ออ่านหนังสือหรือใช้โทรศัพท์นานๆ สำหรับผู้สูงอายุ การดูแลสายตาไม่เพียงช่วยให้ดูทีวี อ่านหนังสือ หรือเดินเหินได้สะดวกขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาคุณภาพชีวิต ความเป็นอิสระ และความสุขในแต่ละวัน ดังนั้นการกินไข่ซึ่งเป็นอาหารที่หาง่าย ทำง่าย จึงเป็นวิธีเรียบง่าย แต่ได้ผลดีในการดูแลดวงตาให้สดใส แข็งแรง และมองเห็นชัดเจนไปอีกนาน แปดไข่ บำรุงสมอง ให้ความจำดี คิดไว และมีความสุขในทุกวัน เมื่ออายุมากขึ้น สมองของเราก็ย่อมเสื่อมลงตามธรรมชาติ หลายคนเริ่มมีอาการหลงลืม สมาธิสั้น คิดช้า หรืออารมณ์แปรปรวนโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ข่าวดีคือ มีอาหารใกล้ตัวที่ช่วยดูแลสมองได้ อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือไข่ โดยเฉพาะไข่แดง ภายในไข่แดงมีไขมันชนิดพิเศษที่เรียกว่าฟอสโฟลิพิด ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์สมอง ไขมันกลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ประสาท ช่วยเรื่องความจำ สมาธิ การเรียนรู้ และการควบคุมอารมณ์ หากร่างกายขาดสารเหล่านี้ การทำงานของสมองจะช้าลง ทำให้เกิดอาการหลงลืม ขาดความกระตือรือร้น และรู้สึกไม่สดใสในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ไข่ยังช่วยเพิ่มการสร้างอะเซทิลโคลีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทสำคัญต่อความจำและการเรียนรู้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ในแนวทางโภชนาการสมัยใหม่เนี่ยไข่มักถูกแนะนำให้กับนักเรียนช่วงสอบ ผู้ที่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บทางสมอง และผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาสมองให้แข็งแรง ไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริม หรือยาบำรุงราคาแพง เพียงแค่กินไข่อย่างสม่ำเสมอ คุณก็กำลังมอบสารอาหารที่เหมาะสมให้สมองทำงานได้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือ ทำงานเบาๆ หรือเพียงอยากให้สมองปลอดโปร่ง ไข่ก็เป็นเพื่อนคู่ใจที่ดี มื้อเช้าที่มีไข่ไม่เพียงทำให้อิ่มนาน แต่ยังเป็นมื้ออาหารของสมอง ช่วยเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใสชัดเจนและมีความสุข เก้า วิตามินที่ซ่อนอยู่ในไข่ กุญแจสู่กระดูกแข็งแรง ผิวดี และใจสงบ ไข่ไม่ได้เป็นแค่อาหารที่มีโปรตีนและไขมันดีเท่านั้น แต่ยังเป็นคลังวิตามินสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ มีวิตามินบางชนิดที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง แต่กลับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ต่อกระดูก ผิวพรรณ ภูมิคุ้มกัน และสภาพจิตใจ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมีอยู่ในไข่ใบเล็กๆ ที่เราหาได้ง่ายในครัว วิตามินแรกคือวิตามิน เค สอง ซึ่งพบได้น้อยในอาหารทั่วไปนะฮะ หน้าที่ของ เค สอง คือช่วยนำแคลเซียมไปยังที่ที่ควรไป นั่นคือกระดูกและฟัน และป้องกันไม่ให้แคลเซียมไปสะสมตามผนังหลอดเลือดนะฮะซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดสำหรับผู้สูงอายุ วิตามินชนิดนี้สำคัญมาก เพราะช่วยป้องกันกระดูกพรุนไปพร้อมกับดูแลหัวใจ ต่อมาคือเรตินอลซึ่งเป็นรูปแบบที่ร่างกายใช้งานได้ทันที ของวิตามิน เอ ต่างจากสารจากผักบางชนิดที่ต้องแปลงก่อนใช้ เรตินอลจากไข่ดูดซึมได้ง่าย ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ดูแลสายตาและบำรุงผิว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีผิวแห้ง หรือเจ็บป่วยง่ายในช่วงอากาศเย็น และที่ขาดไม่ได้คือวิตามินดี ซึ่งผู้สูงอายุมักขาดเนื่องจากได้รับแสงแดดน้อย วิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เสริมความแข็งแรงของกระดูก ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนและส่งผลดีต่ออารมณ์ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการขาดวิตามินดี มีความเกี่ยวข้องกับอาการซึมเศร้า อ่อนเพลีย เรื้อรังและภูมิคุ้มกันที่ลดลงในผู้สูงอายุ วิตามินล้ำค่าเหล่านี้มีอยู่ในไข่ ในรูปแบบธรรมชาติ ดูดซึมง่าย ไม่ต้องพึ่งยาเสริม หรือวิตามินเม็ด เพียงแค่ใส่ไข่ลงในเมนูประจำวัน คุณก็ได้ทั้งพลังงาน โปรตีน และการเสริมวิตามินที่ช่วยดูแลกระดูก เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงผิว และทำให้จิตใจสงบ สดใส นี่คือของขวัญทางโภชนาการที่ธรรมชาติเตรียมไว้ให้เราอย่างครบถ้วน สิบ เลือกไข่อย่างถูกวิธี เคล็ดลับเล็กๆ เพื่อรับคุณค่าทางอาหารอย่างเต็มที่ ไข่แต่ละฟองเนี่ยไม่เหมือนกัน ทุกวันนี้ในท้องตลาดเนี่ยมีไข่หลายแบบ พร้อมป้ายกำกับต่างๆ เช่น เลี้ยงในกรง เลี้ยงแบบปล่อย ออร์แกนิก หรือเลี้ยงตามธรรมชาติ ทำให้หลายคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุรู้สึกสับสนเวลาเลือกซื้อ แต่หากเข้าใจความหมายของแต่ละแบบ คุณก็จะเลือกไข่ที่เหมาะกับสุขภาพและงบประมาณของตัวเองได้ไม่ยาก ก่อนอื่น ไข่จากไก่ที่เลี้ยงในกรงปิดเป็นชนิดที่พบมากและราคาถูกที่สุด แต่ไก่เหล่านี้อยู่ในพื้นที่แคบ เคลื่อนไหวน้อย และมักเกิดความเครียด ส่งผลให้คุณค่าทางอาหารในไข่อาจไม่สูงนัก และบางครั้งอาจมีสารตกค้างจากฮอร์โมนหรือยาปฏิชีวนะ หากเป็นไปได้ ควรลดการเลือกไข่ชนิดนี้ ถัดมาคือไข่จากไก่เลี้ยงแบบไม่ใช่กรง ฟังดูเหมือนดีกว่า แต่ในความเป็นจริงไก่จำนวนมากยังคงอยู่ในโรงเรือนที่แออัด ไม่ค่อยได้ออกไปรับแสงแดดหรือสัมผัสธรรมชาติ ไข่ชนิดนี้มีคุณภาพดีกว่าไข่อุตสาหกรรมเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ไข่ที่ควรให้ความสำคัญคือ ไข่จากไก่ปล่อยอิสระ ไก่เหล่านี้มีพื้นที่เดินได้จิกกินอาหารตามธรรมชาติ และได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ ทำให้ไข่มักมีไข่แดงสีเข้ม อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม วิตามินดี และสารอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าอย่างชัดเจน หลายคนเข้าใจว่าไข่ออร์แกนิกดีที่สุดเสมอ แต่คำว่าออร์แกนิกหมายถึงอาหารที่ไก่กิน ไม่มีสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าไก่จะไม่ถูกขัง ดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดคือไข่จากไก่ปล่อยอิสระและเป็นออร์แกนิก ซึ่งได้ทั้งสภาพแวดล้อมที่ดีและอาหารที่สะอาด อย่างไรก็ตาม หากงบประมาณไม่เอื้อ ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไป แม้แต่ไข่ธรรมดา หากปรุงสุกอย่างเหมาะสมและกินในปริมาณพอดี ก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าอาหารแปรรูปหลายชนิด เช่น ซีเรียลสำเร็จรูป ขนม หรืออาหารเช้าอุตสาหกรรม อย่าปล่อยให้ความสมบูรณ์แบบทำให้คุณพลาดสิ่งดีๆ ไข่ธรรมดาหนึ่งฟองที่ปรุงสุกและกินอย่างเหมาะสม ก็ยังเป็นอาหารทองคำเพื่อสุขภาพในทุกวันได้ สิบเอ็ด กินไข่ให้ถูกคู่ เพิ่มคุณค่าทางอาหารเป็นสองเท่าในทุกมื้อ ไข่หนึ่งฟองก็ดีอยู่แล้ว แต่หากรู้จักจับคู่กับอาหารที่เหมาะสม คุณค่าทางโภชนาการของมื้ออาหารจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเสริมฤทธิ์ของสารอาหาร มื้ออาหารชนิดหนึ่งช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารจากอีกชนิดได้ดีขึ้น สำหรับผู้สูงอายุ การเลือกกินอย่างฉลาดไม่เพียงช่วยให้อร่อยขึ้น แต่ยังช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ คำแนะนำแรกคือ กินไข่คู่กับผักใบเขียว เช่น ผักร็อกเก็ต ผักโขม ผักปวยเล้ง หรือผักบุ้ง ไข่แดงมีไขมันดีที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระจากผักได้ดีขึ้นหลายเท่า เช่น เบต้าแคโรทีน และลูทีน วิธีนี้ช่วยดูแลสายตาบำรุงผิว และชะลอความเสื่อมจากภายในได้อย่างง่ายดาย คุณยังสามารถใส่หัวหอมลงในเมนูไข่ได้ หัวหอมมีสารกำมะถันที่ดีต่อตับ ช่วยให้ตับทำงานขับของเสียได้ดีขึ้น หากต้องการดูแลหัวใจและเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ให้เติมมะเขือเทศลงไป เพราะมะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งดีต่อสายตา ผิวพรรณและสุขภาพโดยรวม ที่สำคัญเมื่อมะเขือเทศผ่านความร้อน ไลโคปีนจะดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมโรยพริกไทยดำเล็กน้อย สารไพเพอรีนในพริกไทยไม่เพียงเพิ่มกลิ่นรส แต่ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระจากไข่และผักได้ดีขึ้น และหากต้องการไขมันดีเพื่อพลังงานที่สม่ำเสมอ ลองกินไข่คู่กับอะโวคาโดซึ่งมีไขมันดีและใยอาหาร ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และดีต่อหัวใจ ในการปรุงอาหารควรใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์หรือเนยจืด เพราะเป็นไขมันที่ทนความร้อนระดับพอเหมาะไม่เสื่อมสภาพง่าย และยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามิน A D E และ K ได้ดียิ่งขึ้น สรุปแล้ว มื้ออาหารที่มีไข่ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่หากจัดคู่ให้เหมาะสม จะกลายเป็นอาหารบำรุงตามธรรมชาติที่ช่วยดูแลทั้งสมอง ดวงตา ผิวพรรณ และหัวใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด การรู้จักกินให้ถูกและกินให้เป็น จะช่วยให้ชีวิตแข็งแรงสดใส และมีความสุขในทุกๆวัน